เฮ้ย เอาละแล้วเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัด ในบ้าน โอ้
ยิงไม่โดน
อย่าเจอตายเฮ้ย
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me
มาแล้วเหรอ
อะไรพี่ เฮ้ยเขาต่อยเราหนึ่งคนครับผมโอ้โห รู้สึกถึงความตื่นเต้นขึ้นมาทันทีตั้งแต่ยังไม่ได้เล่น
กันกันดีๆแล้วกัน หลุดเฉยเลยออกมาดิ
อ่ารีไหมพี่
แล้วมันหลุด
รีไหม
ตรงจังหวะที่แบบเกม
เออจริงใช่
<laughs> ให้ฉุกเฉินให้ฉุกเฉิน ถือว่าได้ลองแล้วกันพี่
อันอะไรไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ดันดันมาพี่เอาน้ำเขียว
รู้แล้วแม่งมาเพราะอะไร
อุ้ย เฮ้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนี้เสียงปืนฉีดน้ำใช่ไหม
เฮ้ยแต่ยัง
เฮ้ย
น้องอย่าเพิ่งหลุดนะไม่ใช่
โอเคพี่ผมจะดึงไว้สุดชีวิตครับ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง กันไหวใช่ปะล่ะ
แล้วโอ้โห เกิน เอาแล้วเจอของจริงอีกแล้วโอ้โห เคห้าเป็นเดียว เข้าสามแยกได้ตาย สวยครับผม โอ้โหโดนช็อตเมื่อกี้ไปรู้สึกหมดแรงขึ้นมาทันที
ที่ดันมาเมื่อกี้ไปไหนวะ
โอ้โห
เมื่อกี้เรายืนเหม่อไงว่าจะเอายังไง
โหดมากครับ โอ้โห เกือบไป หน้ากากช่วยชีวิต สามแยกตาย เฮ้ย เอาละ
เฮ้ย
<laughs> ต้องตัดกำลังด้วยการเก็บที่หนึ่งฝั่งเขาก่อนนะพี่ <laughs> โหดมากครับผม อันตรายมาก สวยพี่ สามแยกตาย
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ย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 โอ้ย
<laughs> ท่านเอพี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไปแล้วหนีเข้าพี่ก่อน <laughs> คนนี้แม่นมากครับผม อันตรายมาก <laughs> save ก่อน save ก่อน
มาแล้วกลางกลาง
โอ้โห
โอเคพี่อุ้ย โอ้โห ออกมาเต็มๆเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขวาออกขวา
โอ้หน้าเด้ง โอ้โห เจอของจริงนะ ผมว่าผมต้องค่อยๆเดินแล้ว
Bomb defused.
ผีผ่าไม่ได้แล้วครับผม
Mission fail.
ลางลางสังหรณ์บอกไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วว่าเวลาเขามาต่อให้นี่ต้องมีอะไรตื่นเต้นแน่นอน
ชื่อเหรอ ชื่อลาเลยนะน่ะ
โอ้โหหน้าเด้ง
เออเบอร์ทรงระเบิดสูง
ไกลพี่ไกล
หน้ากากเด้งดีมากเลยครับเกมนี้ ถือว่า <laughs> ใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผม
อู้ยังเอาอยู่นะ
เอาอยู่ไม่อยู่มันก็ต้องช่วยกู
เฮ้ยพี่ไปตัวไกล
อยากตาย
ช็อต เลยอ่ะ
ที่ไปเอาตัวไกลไงมันวิ่งมา
ใจเย็นนะพี่
เจ็บแล้วนะ
เจ็บเหมือนกันครับ
วาง
แผนได้
น้อง
เอาแผนการตัดกำลังฝั่งตรงข้ามของเราได้ผลไหมพี่ <laughs> ตัดกำลังด้วยการเก็บที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามไปก่อน โหดมาก <laughs> รอบนี้อาจจะไม่ดวงดีหน้าเด้งอีกรอบเฮ้ยอย่าดัน โอ้ยเจ็บ
เปิด
ไม่ได้โอ้โห อุ้ย ระเบิดสูตรดักหน้าหลัง เกิน
เฮ้ยใคร เฮ้ยใครปาระเบิดระวังวะ
โอ้เกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้
ตรงนั้นปลาเบิดครับ
ได้ได้ได้รอได้
แตกแล้วไม่ต้องละ
เดี๋ยวผมไปเล่นสั้นด้วย
เฮ้ยมีอีกตัวนึงเฮ้ย แตกพี่
สวยครับ
หน้าเอหน้าเอ
ผมถือว่าเขาแก้เกมโหดเอาเรื่องเลยครับเนี่ย
อุ้ย หน้าเอหน้า
ระวังนะระวังนะเปิด
ดันมาดักยาวสองคน
เอบนเอบน
ตอนแรกกูเห็นมันอยู่หน้าเอ
โอ้กูก็วิ่งด้วยความมุ่งมั่นเลยเหี้ยที่
Bomb has been planted.
โอ้แล้วเหลือที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามด้วย
ขอขอยาหน่อยดิน้อง
หมดเหมือนกันครับพี่
ยา
<laughs> หมดแล้ว
เฮ้ยบักมา
ผมว่าเราต้องอยู่ด้วยกันนะพี่
ตัดไป
ยาวปะ
เฮ้ยโอ้เอาแล้ว
แปลกว่ะที่เหมือนมัน
เอาไงดีพี่ <laughs> อยู่ด้วยกันปลอดภัย
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยระวังพี่ โอเคครับ โอ้ย แล้วเลือดเกือบหมดหลอด
ไม่เป็นไรแต่ว่า
แบบเดียวเท่านั้น
อุ้ย
อันตรายมาก
อุ้ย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 
ไปเข้าตัว ไม่สองตัวมันเป็นแบบตัว
ถือว่าแผนการของเราประสบความสำเร็จอยู่พี่
เม็ดเลย
<laughs> แม้จะสูญเสียกำลังพลไปพอสมควร <laughs> อุ้ยยาวดันนี่เหมือนเขาจะแก้เกมเราแล้วนะครับจังหวะนี้
ถ้าถ้าตัวเรามัน มัน ออกเข้าไปเลยโผล่กำแพงอะ
ยาวยังเดินไม่ได้นะพี่
อุ้ย
เฮ้ย
อยู่นะใกล้ไกล
แล้ว เอาแล้ว
บีบักเฮ้ยสามแยก โอ้โหสามแยกตาย
อะไรวะ
เอ๊ะอีกคนนึงพี่สามแยกหรือบีบักสามแยกตาย เฮ้ย อยู่ไหนพี่
ตกใจใจแทบวายเหมือนแค่เอง
ไม่เห็นเลยพี่
เว้ย
เฮ้ยระวังหลังแท่นเอเนี่ยนะพี่ เดี๋ยวผมวางให้ เฮ้ย จังหวะนี้เราต้องปิดวินแล้ว
อาจจะว่า เขียน
<laughs> สวยครับผม เอาเรื่อง
Red team
โอ้โหตื่นเต้นทุกวิน รู้สึกเลยว่าหลังจากที่โดนช็อต เค ห้า เม็ดเดียวไปเหมือนเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปอีกขั้นนะครับ เอ้ยอ้าวลืมเปลี่ยน เอ ซี มา เอ้ยผมเอาปืนคู่มาพี่เดี๋ยวผมดันด้วย เดี๋ยวดันบนให้พี่
บนตัดไวระวังนะ
โอเคครับ
มันเล่นช้ามันเล่นช้า
เดี๋ยวผมรอปาระเบิดให้พี่
รอซับให้อยู่พี่ยิงเดี๋ยวออกช่วย
เงียบกริบเลยครับผม
มีขอยาวคนหนึ่งครับ
เฮ้ยยยาวป่ะพี่
ยาวเยอะยาวเยอะมากยาวเยอะมาก
ยาว
ยาวเยอะมากเข้าแล้วเข้าหมด
โอ้ยาวเข้า โอ้ปาติด <laughs> ขึ้นบนพี่ขึ้นบนตาย
Double kill.
ยาวอีกตัวหนึ่งพี่
ยาวปะ
ลองบักลองบัก
ใช่ใช่เอชอาร์เอชบาร์ตัวหนึ่ง
ยาวสามแยกสามแยกตัวนึงสุดท้ายสุดท้ายปีสุดท้าย
เฮ้ยพีบี
น้องเรา
ที่วางที่วางพี่
ทันปะ จุกมาก
ในบีพี่ยังอยู่นะ
ได้ปะ
ตรงไหนวะ
หมดตำแหน่งเพื่อนหมดตำแหน่งเพื่อน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้พี่
หายไปแล้ว
ล่าสุดอะ
ล่างขวาล่างขวา
สวยครับ
สวยครับผม
สองตัวสองตัวนะ
เออ
ได้กันหมดอะไม่มีใครเฝ้า
ผมดันบนให้เหมือนเดิมพี่ ไป
Headshot. Chain headshot.
พอแล้วพอแล้ว
Chain headshot.
เฮ้ย เอาละแล้วเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัด หลังจากที่ผ่านอะไรมามากมาย <laughs> ยาวพี่น่าจะยาวสองครับ ในบ้าน โอ้โห หน้ากากช่วยชีวิตอีกแล้ว โอ้โหวันนี้หน้ากากเด้งแบบดีมาก ยาวพี่ยาวตัวท้าย
ยิงไม่โดน
ยาวเจอตายเฮ้ย <laughs> โอ้ my god สิบปีจะมีแบบนี้หนหนึ่ง <laughs> ที่แบบห้าหัวแล้วหน้ากากไม่เด้งเลย แต่หน้ากากเราเด้งนะโอ้โห ถือว่าดวงก็ได้เข้าข้างเราแล้วครับ <laughs> สวยพี่ อุ้ย ห้องเขียวห้องเขียว
ผมเอสตัวนึงน้อง
โอเค
โตโร่โตโร่ถอยมาถอยไปดูเองนะบักก็ได้บัก
โอเคพี่เอ้ยยาวยาว
ยาว
ยาวปืนไกลพี่ ผมผมดูยาวให้ ยาวตาย
ยาวมีตัวเดียว
โอเคพี่
ตอนนั้นที่ออกไปวัดอะ
แค่ตัวนึงแค่ตัวนึงสับได้เอได้
เอ้ยผมดูเอง
บนตัวนึง เจ็บหนักไปแล้ว
แค่นี้ หลังหลังแทนเลยพี่ โอ้ย เกือบ
อุ้ย
ไม่ได้เช็คไม่ได้เช็ค
โอ้โหไม่ตาย
สุดท้ายสุดท้ายนะ
เลือดผม วัดใจเลยว่าเข้ามาบีแน่นอน นั่งรอเลย ไม่เอก็บีแล้วจังหวะนี้ โอ้วางเอแล้วครับผมแต่ช้อยที่เราเลือกผิด <laughs> ผิดคาด ลมพัดก็ปลิวแล้วผมเนี่ย
ดูไว้เสร็จแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
วัดใจเลย
Chain killer.
ผมก็ระแวงเหมือนกัน โอ้แต่เขายิงแรงมากเลย
Bomb defused.
ชุดเดียวแบบเลือดร้อยผมมาเป็นเลือดแดง
Let's move out.
อันตรายมากครับ โอ้ต้องขอบคุณหน้ากากวันนี้เลยเด้งดีมากๆแล้วเรายิงเขาไม่มีเด้งเลย <laughs> อุ้ยระเบิด มามาแล้วพี่โอเอแล้ว เดินแล้วเดินแล้ว ผมดูยาวให้ ตัวตัวละครอาร์เชอร์เขาอึดมากเลย
เปลี่ยนจักรยานหน่อยนะ
โอเคพี่
Double kill.
คนโอ้โห โอ้โห โหแบบสไลด์มาเลย
All right, let's move out.
จะหลบยังไงครับแบบนี้ โหเหมือนเราโดนทีเจ็ดสี่กระบอกลุมยิงกันพี่ เอาละวันนี้
โอ้ยอีกแล้ว
มั่นใจใน เอส ซี สภาพ ระเบิดสุดบน ระเบิดบน เฮ้ยบนเข้าลงลงสามแยกสามแยกพี่ ตายบนเข้าบนเข้า
ตัวนึง ห้องรับปะไม่มั่นใจ
น่าจะบีอะพี่ สวย
สามแยกสามแยก
ตัวสามแยก รับเดียว
โอ้โหยาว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 ทนายพี่
สวย
โอ้โหบีบัก
หน้าเด้งไอ้เกียร์เด้ง
สวยครับ โหแบบ มาจากทุกทางทุกที่เลย มาถึงบีบักไวมาก
Okay, let's go.
เฮ้ยวันนี้รู้สึกแบบลื่นเป็นพิเศษเลยนะครับยิงแบบไม่มีหน่วงไม่มีสะดุดเลย รู้สึกเข้าข้อกับ เอส ซี skin นี้ด้วยนะครับ
โอ้คนเดิมอีกแล้ว
เฮ้ยยาวยาวมาพี่ โอ้โห อุ๊ย เข้าทุกเม็ดเลย เขายิงแรงมากพี่ ยาวเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้ผมโผล่ไปโผล่แค่หัวแบบไม่รอดเลยครับ ปืนไกลเขาคมกริบเลย เฮ้ยห้องเขียวโดนระเบิด อ๋อศรัทธาใน เอส ซี เฮ้ยคงเอแล้วพี่สวย โอ้ เกือบ หน้าทางเขียว สวยเฮ้ย เอาอะ โอ้โห เกิน